สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำ1 landmark นะครับสำคัญประจำเกมนี้นะ ก็คือ Kugane Tower นะครับผม คือที่นี่ก็จะเป็นที่ที่แบบว่า อยู่ข้างบนสุดนะ เป็นจุดที่แบบ จะมี คนเขาขึ้นไต่หอขึ้นมากันเพื่อ challenge กันนะ แล้วแต่ครับว่าแต่ละคนก็จะมีแบบ ไต่ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งเพื่อแบบว่าให้รู้สึกว่าตัวเองแบบ ได้มายังที่แห่งนี้แล้ว บางคนก็อาจจะแบบมาฝึก speedrun อะไรก็แล้วแต่ แต่ผมจะไม่ได้มา speedrun อะไรนะครับ ผมแค่จะมาแนะนำเฉยๆว่าสักครั้งหนึ่งอ่ะ ผู้เล่นเกมเนี้ยน่าจะได้มาลองไต่หอที่เนี่ยดูสักครั้งหนึ่ง ผมจะแนะนำไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ในวิธีในการไต่ โดยเริ่มต้นที่ option ก่อนครับ ไปที่ keybind ครับ keybind นะ keybind โอเค ตรงนี้ครับ ถ้าใครใช้เดินซ้ายเดินขวาตอนแรกอ่ะ อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราจะไต่หอเนี้ย ผมแนะนำเลยว่าให้เดินซ้ายเนี่ย ให้เป็นstrafe left นะครับ แล้วก็เดินขวาเป็น strafe right นะ ให้เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ก่อนครับ เพื่อความง่ายในการเล่นนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดไปใช้อันเนี้ย เวลากระโดดอ่ะ มันจะโดดยากครับ แบบเนี้ย เวลาเราวิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี้ย เราจะกระโดดง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเกิดเราหันหน้าไปแล้วกระโดดอ่ะ มันจะเล่นยากนะ บางทีมุมกล้องมันอาจทำให้เราสับสนได้ เพราะผมก็เลยแนะนำให้เป็นแบบนี้ครับ ใช้แบบนี้ไปก่อนนะ ทีนี้ผมโดดขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเริ่มใหม่ข้างล่างนะครับ อันนี้ผมสาธิตก่อน จุดโดดตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมี point อยู่ point view อ่ะ อยู่ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราจะกระโดดตรงนี้ให้ไปโดนจุด point ตรงนี้พอดีอ่ะ เราจะต้องดูแถวที่3ครับ นี่นะ กระเบื้อง นับตั้งแต่นี้เป็นอันที่1นะ อันที่2 แล้วก็อันที่3นะครับ เวลากระโดดอ่ะ เราต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แบบสปรินวิ่งมาใช่ไหม แล้วเราต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ เนี่ย แบบว่าเลยกระเบื้องนี้มาปุ๊บแล้วกระโดดเลยครับ โอเคนะ เลยกระเบื้องแล้วกระโดดเลย ผมต้องกดสปรินด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งเลยครับ แล้วกระโดด โดดเสร็จแล้วปล่อยเมาส์เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ ปล่อยเลย ปล่อยเมาส์ครับ เห็นไหม พอผมกดโดดปุ๊บ มันจะลงมาตรงนี้ทันทีเลย อย่าลืมกดสปรินด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมไปแนะนำกระโดดตั้งแต่เริ่มต้นเลย จุดโดดก็คือเราวิ่งมาด้านหน้านะ ก็ขึ้นมาทางนี้ครับ แต่ผมจะพยายามค่อยๆโดดนะครับ ผมจะไม่ได้ไปเร็ว อาจจะมีพลาดบ้างอะไรบ้าง โอเคครับผมก็เวลาโดดก็ขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ให้เรากระโดดไปครับหนึ่งขั้นให้กระโดดขั้นนี้ก่อนนะ ขั้นนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ให้มุมครับให้อยู่มุมปลายๆเลย แล้วก็โดดไป อ่ะโอเคไม่เป็นไรไปเริ่มใหม่ บางทีก็มีโดดเลยกันบ้างครับแบบกะผิด โอเคครับโดดใหม่โดดใหม่ นี่นะ อันนี้ต้องโดดสั้นๆครับโดดสั้นๆนะ แล้วก็โดดอีก ตรงนี้ก็โดดนี้ครับให้เราหันข้างนะแล้วก็เราปรับ option มาแล้วใช่ไหมให้เราโดดข้างครับปึ๊บเห็นไหมมันจะกระโดดง่ายกว่า ทีนี้เราก็โดดขึ้นมาก็ วิ่งมาฝั่งขวานะ ครับแล้วก็ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็กระโดดให้มันขึ้นปึ๊บตรงนี้เดี๋ยว ไม่ใช่นะต้องให้มันขึ้นตรงนี้ก่อนครับ โอเคเหยียบตรงนี้นะแล้วก็ โดดขวาขึ้นไป ขึ้นครับ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้นะขึ้นมาปุ๊บโดดต่อเลยครับ อันนี้ถ้าเกิดเราหันหน้าโดดอ่ะมันจะค่อนข้างลำบากนะส่วนใหญ่แล้วการโดดหันข้างมันจะง่ายกว่าครับให้เราค่อยๆโดดไปนะ นี่โดดนี้ไปหันข้างโดด ตรงนี้ก็กระโดดสั้นแบบพร้อมกันครับ โอเค แล้วก็ขึ้นมากระเบื้องนี้นะ จึ๊บ จึ๊บ ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบ โดดขึ้นมาตรงนี้โอเค ปุ๊บไม่ขึ้นโอเค นี่ครับ ค่อยๆฝึกไปครับเดี๋ยวก็โดดได้ ตรงนี้วิธีโดดตรงนี้จะค่อนข้างยากหน่อยในช่วงแรกๆครับให้เราเอาหน้าทาบกับไอ้นี่นะทาบกับไม้ครับ แล้วก็ กดขวานะ ให้สังเกตให้ระดับตัวเราอะเท่ากับเสานี้ ระยะกระโดดอะให้มันเท่ากันครับแล้วก็กระโดดไปเลยอึ๊บเดี๋ยว โอเคนะวิ่งนี่กระโดดทาบแล้วกระโดดครับ โอเค โดดต่อ โดดต่อ กระโดดต่อ โดดไกลครับ โดดซ้ายอันนี้โดดยาว แล้วก็อันนี้ให้โดดให้เรายืนปลายๆครับแล้วก็หันไปปลายๆนะ ขอบๆเลย ปึ๊บโอ้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ อันนี้พลาดตรงนี้จะยากหน่อยครับ โดดใหม่นะ ผมจะพยายามโดดให้มันผ่าน น้อยเทคที่สุด โอเค ผมก็ค่อนข้างกลัวความสูงด้วยนะ ผมก็เลยแบบเวลาโดดพวกนี้ผมจะค่อนข้างเก่งครับ โอเคโดดไปปลายนะ ตรงนี้ก็ไปปลายเหมือนกันครับ เล็งไว้โอเค แล้วก็โดดไปซ้ายนะ แล้วก็ซ้ายครับ ปึ๊บเกินอ้อตก <laughs> โอเคเดี๋ยว <laughs> ผมตัดไปจุดเมื่อกี้ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ ไม่งั้นผมโดดหลายทีแน่นอน โอเคครับโดดมาถึงตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะชอบมีปัญหาครับคือมันติดไอ้นี่นะมันชอบติดเสา ผมก็โคตรโคตรจะรำคาญตรงนี้เลยแบบ ติดเสาบ่อย โอเคอันนี้โดดสั้นๆครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเอาชัวร์นะครับให้เราหันหน้ามาอย่างนี้ครับ ยืนไปปลายนะไปปลายไม้แล้วก็กดสปรินท์ครับ แล้วเมื่อพร้อมแล้วกระโดด ปุ๊บกระโดดมาตีนี้ครับ โอเคทีนี้ให้เรากดสปรินท์ปิดไปครับ หันโดดมาเสานี้นะ โดดเสานี้นะ กระโดดจึ๊บ แล้วก็กระโดดอีกทีครับ แล้วก็หันหน้ากระโดดเข้าตรงนี้นะจึ๊บ กระโดดขึ้นไปปุ๊บโอเค มาถึงตรงนี้ให้เราเดินเลาะๆไว้ครับค่อยๆไปนะ นี่ถ้าเกิดว่าโดดตรงเนี้ยไปอะได้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันเสี่ยงครับ คือถ้าไม่ชำนาญจริงๆอย่าไปทำอย่างนั้นครับผมไม่แนะนำนะให้เรา โดดโดยการเดินมาทางนี้ดีกว่านะปลอดภัยกว่า ค่อยๆแตะครับโอเคพอมันลงมาแล้วปุ๊บให้เราหันหน้าขึ้นไปตรงนี้นะ หันหน้าอย่างนี้ไม่ต้องสปรินครับกระโดดปกติกระโดดไกลอ่ะ แล้วก็กระโดดเลยปุ๊บมันก็จะขึ้นมา เห็นไหม แล้วก็กระโดดไกลอีกรอบนึงปุ๊บ แล้วก็กระโดดซ้ายนะกระโดดซ้าย ปุ๊บขึ้นมาแล้วเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้กระโดดตรงนี้ครับสองที เดินเลาะตรงนี้กระโดดขึ้นมาปุ๊บ ปุ๊บ นะครับถึงแล้ว อี เย่ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปกันได้ครับบนนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมโดดลงไปอีกรอบรอบนี้ผมไม่รู้โดดติดหรือเปล่านะ เหมือนเดิมครับก็เล็งจุดนี้นะ ตรงนี้คือจุดที่เรากด spacebar นะครับนี่จุดที่ผมยืนคือ จุด spacebar นะ เล็งข้างล่างดีๆครับให้ปรับจอให้มันอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็เนี่ยเช็คดีๆนะตอนวิ่งไป กดสปรินครับ แล้วก็กระโดด แล้วก็ปล่อย ปล่อย ปล่อยทุกอย่างครับ ปึ๊บ เป็นไง เป๊ะเป๊ะ <laughs> ไม่มีพลาดนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ผมก็มาสาธิตปีนหอคอยคุกาเนะให้ครับ เผื่อบางคนยังไม่เคยปีนนะ อยากลองมาสัมผัสดูว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างก็มาลองดูครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย